ตามหาดอกข่ากันพี่น้องนี่ กินกับก้อยกุ้ง ดอกข่าอ่อนๆ ต้องได้สะสางก็เลยตัดตามร่องแล้วเนี่ย กินกับป่นปลา ทางไหนดีอีก สดสดออร์แกนิกมากพี่น้อง พอแล้วเอาแต่พอกินก่อน นี่ ได้แล้วดอกข่า ได้ผักอะไรอีก อย่างละนิดละหน่อย ตัวน้อยก็ตามดีๆเดี๋ยว จะตามมาทำไมเนี่ย ฮะจะตามมาทำไม ไป เข้าบ้านแล้ว เข้าบ้านเข้าบ้านหิวข้าวแล้ว หอมเขียวคาเวนดิช เขาแล้งรัดปีเราก็เลย เป็นสภาพแบบนี้ ดูอะดูอะคนดื้อ เอ้า ดื้อดื้อไล่อะไรนั่น เออไปดูรังผึ้งรังผึ้งรังมิ่ม ผึ้งมิ่มพี่น้องเห็นเมื่อวานนี่ตัดหญ้าออกเห็นรังบักไง ไปดูกันว่า ยังบ่ ว่าจะให้ลูกชายมาเอา อุ้ย อุ้ย เขาไปใส่มดนั่น อืมเขาไปกินน้ำหวานเขาหมดแล้วพี่น้องเนี่ย อืม เมื่อวานนี่ยังแม่นะเต็มอยู่เด้นั่น เอาคือเป็นอย่างงี้ ต้องรีบมาเอาแล้วนี่ เห็นปะ ผึ้งมิ่มผึ้งมิ่มเมื่อวานนี่แม่ตุ่มเต็มแต่วันไม่ตัดหญ้า กลัวมันแตกออกก็เลย บ่ตัดต่อก็เลยหลุดหลุดกล้วยก้อนดอกเนี่ยต้นพุทรารกมากเลยพุทราสามรส พุทราสามรส ตรวจความเรียบร้อย ตัดหญ้าออกเมื่อวานนี่ผักหวานพี่น้อง ผักหวานนี่ก็ต้นแค ตรงนี้ก็ต้นแคแต่ต้นแคเอาออกแล้ว เดี๋ยวก็จะออกแล้วมันจะโค่นใส่บ้านต้นหลังนี้ต้นนี้ พอผักหวานเขาติดเขาเราก็เอาผักหวานออกเอาต้นแคออก กล้วยเกษตรกล้วยเตี้ยพี่น้องนะกล้วยน้ำว้ากล้วยเตี้ย นกก็มาทำรังใส่เฉยเลย ประมาณนี้ ประมาณนี้บ้านสวนตะวันใหม่ กอใหญ่ๆนั่นคือข่าใหญ่ กอเล็กๆนี่ข่าน้อยข่าลิงข่าตาแดงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องตะวันใหม่นะครับ สวัสดีครับ